ข้า,าเจ้าอยู่ประเทศอเมริกาและในกรณีที่เจ้ามีปัญหาแล้วมีตำรวจเขามาเกี่ยวของและหา่หาหยุ่งเกี่ยวน้าเจ้าควรจะเหตุไดข้อแรกและข้อสําคัญและข้อที่หนึ่งเจ้าต้องเหตุแมนเหตุตามคําสั่งของตำรวจเขาบอกยกม,อกมือก็ให้เจ้าหยกมือลดเขาบอกให้เจ้าหยุดเจ้าก็หยุดลดยาสุเปต่อต้านและยาสุปไปคัดคืนเขาบทสัน้นเจ้าอาจจะ เจ็บตัวฟีหรือว่าถึงขั้นถึงหญิงตายและมันก็มีหลายกรณีนี่เกิดขึ้นแล้วอยู่ในประเทศอเมริกาเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าบบกก่งภาษาถ้าเจ้าบกเก่งทางด้านการกฎหมายแล้วให้ฟังความเขายาต่อต้านยาคัดขืนเด็ดขาดขอใจ